ไม่แพงอย่างที่คิดผมบอกเลย
ใช่
อย่างอย่างรุ่นนี้ก็ไม่เกินหมื่นนะ ไม่เกินหนึ่งหมื่นนะครับ
อ่า ไม่เกินหนึ่งหมื่น
อันนี้ก็หมื่นนิดๆ
โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน
สวัสดีครับผมนัท Audiocity ครับ
สวัสดีครับผมป้าย Audiocity ครับผมวันนี้เรามารีวิวอะไรครับคุณนัท
เป็นแอมป์ของแบรนด์ LAB.GRUPPEN ครับ
อืม
<laughs> ก็เป็นแบรนด์ของประเทศสวีเดน
อ๋อ
ครับ ก็คือรุ่นนี้เป็นรุ่นที่อยู่ใน CA Series นะครับคือจริงๆ
อืม
ซีรีส์เนี้ยมันมีมันมีหลายตัวนะ
อ่าอ่า
ก็แต่แต่วันนี้เอามา สองตัวนะครับ
เรามายกตัวอย่างแค่สองตัว
อ่าใช่ก็คือตัวนี้จะเป็น
อ่า
CA หกศูนย์หนึ่ง
อืม
นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น CA สองสี่ศูนย์หนึ่ง
อ๋อ
อ่า
อ่าแล้วตัวตัวเล็กตัวเหล่งนั่นนะ
อ่าตัวเหลงนี่เป็น ซี อาร์ ซี วี ยู แอล นะครับชื่อรุ่นเขา
อืมเอาไว้ทำอะไรครับเนี่ย
ตัวนี้ครับเป็นเหมือน wall controller นะครับ ก็คือ
อืม
ใช้ต่อกับแอมป์นี่แหละนะครับเดินสายเข้าไป
อืม
ก็คือเราเราจะเอาไว้ตรงไหนก็ได้ เหมือนกับว่าไปใช้ควบคุม volume ได้นะครับ
อ๋อสมมติแอมไปอยู่อีกห้องนึงแต่ว่าเราเอานี้ไปติดแล้วเดินสายมาเราก็สามารถเพิ่มแอมจากอีกห้องนึงได้โดยใช้อันนี้อย่างเดียวเป็น
อ่าใช่ ใช่ถูกต้อง
volume ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ อืม
อืม สองตัวเนี้ยแตกต่างกันยังไงเพราะเห็นผมเห็นรหัสมันแตกต่างกัน
อ๋อ ครับ อยู่ที่กำลังวัตต์แล้วก็จำนวน Channel
อืม
คือคือซีรีส์ ซี เอ ของเขาเนี่ยเลขเลขตัวหน้าเนี่ยจะบอกกำลังวัตต์และเลขตัวหลังเนี่ยจะเป็นจำนวน
ครับ
Channel อย่างรุ่นนี้นะครับ หกศูนย์หนึ่ง
ครับ
ก็คือ หกสิบ วัตต์ แต่จะมีหนึ่ง
อืม
Channel
มีหนึ่ง channel
ครับ อันนี้เป็น สองสี่ศูนย์สอง
อืม
นะครับ ก็คือ สองร้อยสี่สิบ วัตต์
อ่า
มีสอง Channel
มีสอง channel
ใช่
อ่า
คือคือหน้าตาเนี่ยเขาเป็นสี่เหลี่ยม
อืม
นะครับผืนผ้าก็จะเหลี่ยมๆหน่อยนะฮะ
ใช่ครับ
<laughs> คือมันเป็นแอมป์ที่เหมาะกับงานพวก Installation ทั่วไป
ครับ
เออใช้ในบาร์ร้านอาหาร
อ่าฮะ
โรงแรมก็ได้นะครับ
อืม
ใช้เปิดเป็น background music หรือว่าเออเป็นใช้กับงานระบบประกาศทั่วไป
เนี่ยผมเห็นผมผมคุ้นคุ้นกับสัญลักษณ์ตรงนี้มากเลยมันเป็นสัญลักษณ์อะไร
อ่าใช่ใช่ Energy Star
เออ
ก็คือตรงนี้เขาได้รับการรองรับจาก Energy Star เขาก็จะช่วยประหยัดพลังงานอ่ะทำให้เราแบบไม่ไม่เสียค่าใช้จ่ายกับเรื่องไฟฟ้าอะไรมาก
อ่าคือประหยัดนั่นเอง
อ่า ใช่ครับ
อืมประหยัดไฟด้วย
ถูกต้อง ด้านหน้าเขาเนี่ยก็ง่ายๆเลย มีแค่เอ่อ อี คิว นะครับจะเป็น Treble กับ Bass นะครับ
ครับ
เป็นปุ่มเล็กๆ แล้วก็มี Master Volume นะครับก็เป็น
ครับ
Master A A B แยกกันเลย
ครับผม
ส่วนตัวนี้ก็มีแค่อ่าเหมือนกันใช่
เหมือนกันแต่มีแค่หนอบเดียว
เพราะเขามี Channel เดียว
ครับผม
ครับ แล้วก็เป็นปุ่มเปิดปิด Power นะครับ ด้านหลังมีเป็นสำหรับสาย เอ ซี นะครับ Power นะครับ
ครับผม
ตรงนี้จะเป็น Output นะครับ
เขียวๆเนี่ยครับ
ครับ เป็น Output เอ บี เป็น Output แบบ Euroblock นะครับ แล้วก็เขาจะมี Config เนี่ย A Config A กับ Config B Config นี่ก็คือเหมือนว่าเป็นตัวกำหนดค่าที่เราจะใช้นะครับ ก็คือการปรับวัตต์ คือปรับเป็น
อืม
ร้อย โวลต์ เจ็ดสิบ โวลต์ หรือเป็น แปด โอห์มกับ สี่ โอห์มก็ได้นะครับ ก็คือใช้ได้ทั้ง low impedance ก็ได้หรือเป็น
อ๋อ ครับ
high impedance ก็ได้นะครับ
ครับผม
อีกอันหนึงเนี่ยจะเป็นสวิตช์ high pass นะครับ ช่องแลนเนี่ยอย่างที่บอกนะครับ
ครับผม
ก็คือใช้ควบคุมกับอ่า
เนาะที่ติดกับกำแพง
ใช่ ใช้สายแลนตัวเนี้ยไปเข้าตัวนี้ได้เลยนะครับ
ครับผมอันต่อไปครับ
ก็เป็น Input เป็นแบบ Euroblock เหมือนกัน A กับ B นะครับ แล้วก็เป็น อาร์ ซี เอ ก็คือพวกเครื่องเล่นเนี่ยเอามา Input ได้เหมือนกัน
อืม
สำหรับพวกเรื่อง เอ่อการติดตั้งอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ที่เขาให้มาในกล่องเนี่ยคือใช่ครบเลยหลายแบบเลย
มีอย่างครบถ้วน อย่างแรกก็เป็นสาย เอ ซี นะครับผม คือ
อ่า
สายชาร์จไฟนั่นแหละเป็นช่องที่เสียบกับด้านหลังตรงนี้
อืม
ใช่ ที่เป็นช่องใหญ่ๆนะครับผม เป็นสาย เอ ซี แล้วก็อันนี้เป็นอุปกรณ์นะครับ ไว้เสียบ Euroblock นะครับผม
ใช่ครับ
แล้วก็มีอุปกรณ์ใส่ให้ด้วย มีเหลี่ยมมีหกทิศ
อืม
เป็นดอกจันไว้ไข
อืม ครับ
ไว้ไขพวกอันนี้ Euroblock แล้วก็มีเหล็กนะครับ
อืม
เหล็กยึด rack มีหลายแบบนะครับ
อืม เป็นปีก
ที่เขาให้มานะครับ นี่
คือคือคือมันติดได้ได้หลายแบบจริงๆนะครับ
ใช่ มีหลายแบบเลย
สมมุติแบบโรงแรมอะเอาไว้ใต้เคาน์เตอร์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ
เพื่อความสะดวก
ใช่ใช่เพื่อความสะดวก
อ๋อ
ติดติดยังไงก็ได้
เออ
ติดได้หลายแบบนะครับ
โอเคคืออยู่ที่ว่าลูกค้าจะติดยังไงนั่นเองนะครับผมใช่
ใช่ใช่ติดได้หลายแบบมากๆเลย
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ราคาเออไม่แพงอย่างที่คิดผมบอกเลย
ใช่
อย่างอย่างรุ่นนี้ก็ไม่เกินหมื่นนะ ไม่เกินหนึ่งหมื่นนะครับ
อ่า ไม่เกินหนึ่งหมื่น
อันนี้ก็หมื่นนิดๆอ่าอย่างนี้ดีกว่า
อืม
ก็ใครที่สนใจนะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code
ด้านล่างหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับ
ใช
เพื่อ่เพื่อสั่งซื้อ
ถูกต้องแล้วก็เข้ามาอ่านรายละเอียดได้ที่
ครับผม
audiocity dot co dot th ครับ
สำหรับใครนะครับที่ถูกใจคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ครับ